พี่น้อง มาฟังเบิง เอฟ ซี เพิ่นสิจำสโลแกนผมได้บ่นะครับ มื้อนี้สนับสนุนโดยปลาร้าตาแม่ธิดาไม่มีขายในมีแต่แจกกินฟรีนะครับ พี่น้องอย่าได้บ่ปลาร้าฟรีๆนะครับอ่าก็ซื้อรถคือเพิ่นแสนกว่าบาทเองนะ อ่ะวันนี้มาสัมภาษณ์นะครับ สโลแกนพี่ว่างได
ซื้อไปใช้บ่ได้ซื้อไปซ่อม
อ่าซื้อไปใส่ว่าได้ไปซื้อไปซ่อมคันซ่อมมันคอยสิซ่อมให้นะครับ พี่รับประกันเครื่องยนต์ให้เนาะถ้าเกิดว่ามีปัญหาให้โทรหาพี่รถมันมันบ่มีดอกว่ามันสิบ่ได้ซ่อมแต่ขัดว่ามันได้ซ่อมยังมีที่เพิ่งคนหนึ่งนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งถ้าพี่น้องมีปัญหาให้โทรหาก่อนนะครับก่อนซ่อมถ้าซ่อมก่อนบ่ได้นะครับ เพราะว่าหนึ่งผมเป็นคนขายรถให้ผมอยากดูแลรถมากกว่า บางที่สร้างอาจจะเก่งอยู่ แต่ว่าก็เต็งเก่งทั้งไผทั้งมันเนาะรถมาจากพี่พี่ขอเป็นคนดูแลนะครับ เจอรถคันนี้สวยไหมครับ
สวยๆครับ
ถูกใจ
ครับผม
น่าเบิ้งตั้งแต่เบิ้งเฮาล่างพุ่นเนาะพี่น้องเบิ้งทุกอย่างหอดคอศอกคัดซี่พ่นให้เปลี่ยนหัวนงหัวเนียมให้ทุกอย่างจนมือเอามาส่งก่อนที่น้องเขาจะได้รถคันนี้เขาอยากจะมาจำด้วยซ้ำนะครับ แต่เราก็ผมเป็นคนที่นิดนึงก็แล้วแต่ดูความสะดวกนะครับ น้องก็มาได้ได้มาจำไหมครับ
ไม่ได้ครับผม
เออบ่ได้มาจำเนาะ
ครับอยากมัดจำอยู่แต่เราบ่ให้มัดจำ
เออเราบ่ได้มาจำ <laughs> นี่เลยครับ เอฟ ซี นี่ไม่ไม่ต้องมาจำถ้าเป็น เอฟ ซี กันไม่ต้องมาจำนะกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรบ้างนะครับแบบนี้ทำรถมันมีปัญหาอย่างกะโทรหาพี่ส่วนตัว add ไลน์มาบอกเนาะเอารถไปใช้ยาวๆวันนี้นะครับ น้องสามหกมาแน่งวดหน้าจัดไปนะครับ พี่น้องลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าซื้อไปใส่บ่แม่นซื้อไปซ่อมแม่นบ่
ซื้อไปใช้บ่ได้ซื้อไปซ่อม